บัดนี้ว่าเจ้า ว่าเจ้าสายพันธุ์พม่าบัดนี้โอ้ โอ้ ดาวดาวดาวอย่าเป็นน้องอย่าเป็นโอ้ โอ้ เอ้ยเป็นพี่เขยจะได้เด้อลูกโอ้ น้องน้องน้องดาวน้อง น้องน้องดาว ดาวดาว
แน่
<laughs>
เหนื่อยแล้วว่าใช้เพิ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว <laughs> อย่าน้องอย่าน้องอย่าน้อง
นอนนอน
น่ารักจริงเลยพี่ชายเพิ่ม
ดาวอย่าเป็นน้อง
อย่าทำน้องนะลูก
เบาเบาลูกเบาเบาเบา
น่ะน้องทำพี่น่ะ
น้องทำปี
ดูสิน่ะดูดิ
ดาว
เนี่ย ทำใหญ่เลย ชนพี่
ย่านแล้วบัดนี้ย่านแล้วบัดนี้ว่าเจ้า ว่าเจ้า
โอเค
โอ้ของแท้ตัวนี้แม่
สายพันธุ์พม่าวะ
แต่มันอันไก่ตีกับสายพันธุ์พม่าวะติโอ้ โอ้
แน่อยู่เฉย
ดาวดาวดาวอย่าเป็นน้องอย่าเป็นโอ้ โอ้ เอ้ยเป็นพี่เขยจะได้เด้อลูกโอ้ ถ้าทำจริงๆนี่ <laughs> ถ้าน้องดาวทำจริงๆนี่ คงไม่ได้นะครับ FC เพราะว่าน้องดาวตัวโตกับ น้องตัวเล็กนะครับเพราะว่าเขาเล่นกันนะครับภาษาเด็ก โอ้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  ปาดโอ้โจ เออไม่กลัวนะเนี่ย เสียปล่อยเอาแท้ๆเอาบ่เยอะคือนักเลงเถอะเยอะ
วิ่งหนีวิ่งหนีเจอกันแล้ว
ฮะ มิ่งก็เคยเจอแล้ว
เจอแล้ว
แสบถึง โอ้เจ้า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 
เอาขาหลังด้วยนะ
เออ โอ้นี่สุดยอดสุดยอด
ดูดิดูดิ
เขาจะให้พี่เขานอนไง จะให้ตัวใหญ่นอนไง
เอาดูดิชนใหญ่เลย
เขาจะขึ้นขี่เล่นไง
อ๋อ
น้อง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 ดาวน้อง น้องน้องดาว ดาวดาวน้องน้อง
ดาวอย่าทำน้องนะลูก
น้องมาเล่นด้วยลูก ถึงตาน้องไง
ไม่ทำอะไรอยู่แล้วเนาะ
ไม่ทำอะไรหรอกเล่นกัน
ดูดิชนเราชนนะ
<laughs> จะยอมให้พี่นอนไง
ไปนอนเอง
ตัวเองนอนแล้ว น้องดาว
ถ้าคนมาละเอามาคนจะเอา
<laughs> เล่นกันเล่นกัน โอ้โจ งาดาวงา เบา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องเล่นน้องเล่นเฉยๆลูก น้องเล่นเฉยๆ เออ เล่นกันเล่นกัน
เดี๋ยวเวลาไปกินของเขาได้เลย
เจ้
ยังเนี่ยกินเรื่อง
พยายามที่จะให้พี่นอนแล้วก็ตัวเองได้ขึ้นบนหลังไง
น่ารักอ่ะหน้าตาดูดิแล้วบองเบลอ่ะ
มันยังเด็กอยู่ไง
เนาะ
ไอ้ดาวเนี่ยไป
เขารู้จักชื่อตัวเองไหมเวลาเรียก
รู้ ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขายัง
รู้ยัง ยังเด็กอยู่ฮะ
ไม่อ้าวดาว
ดาว
ดาวอย่าไปทำน้อง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นกันเล่นกันลูก เออกอดน้องลูกเออกอดน้องกอดกอด เออแม่ตีออก
แม่ตีเลยอ่ะ
เออแม่ตีออกเลย
แม่ตีออกเลยอ่ะทำลูกฉันนะ
เออจะประมาณนั้นนะ นู่นน่ะน้องดาวนู่นจะไปหาตัวใหญ่นู่นไปหาแม่เขา
อืม
ชอบเล่นตัวใหญ่น้องดาวนี้เป็นช้างที่กลัวน้องตัวเล็ก นู่นน่ะเห็นไหม
แต่กระช่างไม่เป็นไรฮะ
ขา
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเล่น แม่ถ้าปกติบางเชือกเนี่ยเขาจะห่วงตัวเล็ก
ห่วงลูกใช่ไหม
ห่วงลูกห่วงลูกแต่ว่านี่ไม่เป็นไร ถ้าเขาทำจริงๆใช่ครับเขาเอามาเรื่อยอยู่แต่ว่าก็ไม่เคยเล่นถึงขนาดนี้ดูอะน้องดาวจะไปประจบแม่เขา
อ๋อนี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเหรอ แต่ไม่เคยเล่นกันแบบนี้ นั่นรักน้องรักน้อง
รักน้องนะเออ
เดี๋ยวหนูก็มีน้องแล้วลูก ฝึกไว้ก่อนนะคะ
ฝึกไว้ก่อนฝึกไว้ก่อนลูกเออเออเออ
เออฝึกไว้ก่อน ฝึกไว้ก่อนนะลูกนะเออ นี่มันเดินนานยังอ่ะมันเดินนาน
ไม่นานนะกำลังเพิ่งเดินออกกำลังกาย ดาวจะไปทำแม่เขาลูก
ใกล้พม่าเลยสุดยอดเลย
แต่มันไปใกล้พม่ามันมา
เขากันแต่ราคาเนี่ยนะ
ให้ราคาเลยเนาะ โอ้โจ
ไป ไหน
ไหนดูงานหน่อยนะ
อันนี้เขากินได้ไหม
โจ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 
ให้เลยครับ ไปลื่น ไปลื่น
ไป จะไปแล้วบ่ <laughs>
คุณชายเพิ่ม
ใจเพิ่ม
เอาคุณชายดาว
เออ วันนั้นเป็นวันอะไรมันเกิดของ
เอาว่าไงลูก
คุณสัพเพเลิกหรือว่าสัพเพเลิกวะ
เอาว่าไงลูก
กระมัง
เออ
เขาก็จะโต๊ะจีนเนาะเอาสแลมว่างผลไม้แล้วจับไปดึงสแลมทิมเลย
ห่วงน้องเหรอลูก ห่วงน้องเหรอจับไม่ได้เหรอไม่ให้จับเหรอ
โอ้ ยขายนาอยู่
ห่วงน้องเหรอลูก ดูดิเขาจับอ่ะ
วันนี้ วันนี้
พี่ดาวห่วงน้องเหรอลูกฮะ
วันนี้สุดหลังมาเขาสแลมแข็งอ่ะสแลมแข็งอ่ะ
ให้แม่จับหน่อยนะคะ
เล่นบ่ได้เลยวันนี้
ให้คุณแม่จับหน่อยนะ
เดี๋ยวย่ากินเดี๋ยวย่ากินเดี๋ยวย่ากิน
ให้คุณแม่จับหน่อยไหนย่าไหนมาเดี๋ยวเอาให้
โยนไปเลย พินจน
นี้เดี๋ยวเขาก็ โลกทางของยุ่ง เดี๋ยวเดือดเลย
ตัวเล็กยังไม่รู้กินหรอกครับ
เช้าที่ร้าน
ยังกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้ครับยังกินไม่ได้
เดี๋ยวท้องเสีย
สวัสดีครับพูดอ่ะสวัสดีครับพูดอ่ะ
ครับอุ้ย
โอ้เหมือนน้องดาวเลยสวัสดีครับ
ครับอุ้ยหู
สวัสดีครับ
ทำเสียสาร
สวัสดีครับ
เอากล้วยให้กินหน่อยเอากล้วยให้กินหน่อย
เอาไปกินได้เหรอ
อ่ะได้ครับลอง
ต้องปอกนะปอก
ต้องปอกเปลือก
วันดีเป็นไงเลย
สวัสดีเป็นเหรอ
เจ้าไห้วันดีเป็น
โย่เจ๋งแต่ว่า
เก่งจังเลยอ่ะ
พูดเหรอ ไปบ้านเฮาเดี๋ยวมากกับมาอยู่แต่ว่าผสมมันไม่
อุ้ยสวัสดีเป็น
รักน้องนะน้องดาวรักน้องรักตัวเล็กนะ
ไม่
เพิ่มมากินกล้วยลูกเอาคนไหนหวัดดีหล่อเร็ว
อ่ะ
สวัสดีครับ
คุณชาย น้องดาว
เดี๋ยวจะพึ่งให้สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวเพิ่มมาเอาลูกมาเอา
ลูกเพิ่ม
เดี๋ยวให้เพิ่มก่อนให้เพิ่มก่อนเพิ่มสวัสดีครับดูพระเจ้า
ครับ
เดี๋ยวน้องดาวก็สวัสดีด้วย
จ่ายแล้วลูกขอโทษครับ
พี่เจนเอามาให้อีกหน่อย สวัสดีครับพูดอ่ะ
น้องดาวก็อยากกินด้วย
สวัสดีเหมือนกับน้องดาวตอนช่วงเด็กๆนะครับ สวัสดีครับพูดอ่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะสวัสดีเป็นด้วยอ่ะ
แต่ว่าต้องคิดมึงเอาไง
สวัสดีครับโจ
สวัสดีเป็นด้วย
นักเลงสวัสดีเป็นอีกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทักนะ ไปครับ
น้องดาวสวัสดีครับ น้องดาวขอเสียงหน่อย
น้องดาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเสียง เพิ่มก็สวัสดีด้วย น่ารักจังเลย
เก่งจังเลยลูก อุ้ยเด็ก
ไปแล้วมาเมื่อยดิ
สวัสดีเป็นด้วย
สวัสดี
อะไรอ่ะฝึกเก่งจัง มันจะกินกล้วยด้วยเหรอ
พี่เจ้ามันสุดยัง
หลงไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
ผมกินกล้วยไม่เป็น
เพิ่มสวัสดีครับเพื่อนอะเอ้
โอ้
ย
อุ้ยน่ารักเลยล่ะ
น้องดาวสวัสดีครับ น้องดาวสวัสดีครับหรือยังเร็วเร็วเร็วโอ้พี่หลงไปหลงห่วงน้องแล้ว พี่หลงไม่เอาลูกไม่เอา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 
เดี๋ยวเวลาน้องทำนะ
ไม่เอาลูก
คุณชายสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีครับ คุณชายเพิ่ม
เก่งจังเลย
เก่งเก่งมากเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
นะครับ
ชลบุรี
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ